ดูเลยเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ โอ เค แอร์ รถยนต์นะครับผมกับอาการรถ isuzu d-max นะครับ อาการคือน้ำยาแอร์มันหายครับ ตอนนี้ก็ ช่างก็จะได้ทำการตรวจเช็คครับพี่น้องตามมาครับผม เดี๋ยวช่างจะได้ถอดรื้อตู้แอร์มาเช็คครับ ตอนนี้สันนิษฐานว่าเป็นตู้แอร์รั่วครับผม นี่ครับพี่น้อง อาการเบื้องต้นครับ นี่ของตู้แอร์รั่วแน่นอนครับผมมาตามไปดูครับเดี๋ยวผมจะลื้อให้มึง ช่างเอ็มเอาไขควงแฉกให้หน่อย ควงแฉก นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูครับ อันนี้อาการลูกค้าเติมน้ำยาแอร์ ได้สองสามเดือนเหมือนกันครับ แล้วก็น้ำยาแอร์หายครับพี่น้อง เด้อจะช่างจะลื้อให้ดูครับ ช่างช่างเอ็มไขควงแบน ไขควงแบนหน่อย ช่างเอ็มได้ยัง ไขควงแบน รอมึงเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวให้มึง นี่ครับพี่น้องมึงเอา นี่ครับลูกค้าบ่เคยได้ถอดล่างจักเทียครับ นี่อาการครับ มันจะมีคราบน้ำมันครับ คราบน้ำมันถ้าหัวมันจะเป็นคราบน้ำมันสิล่ะพี่น้องมึงเด้อเดี๋ยวช่างจะให้ดูนี่ครับ คราบน้ำมันเยิ้มเต็มเลยครับ นี่คืออาการตู้แอร์รั่วครับผม เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวช่างจะอัดลมเช็ครั่วให้ดูนะครับเพื่อความชัวร์ช่างจะอัดลมเช็ครั่ว ถ้าเป็นฟองอากาศ ปุดๆขึ้นนี่ แน่นอนครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวช่างจะถ่ายให้มึงครับผม นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะได้ทำการ สร้างจะได้ล้างอัดฉีดก่อนครับพี่น้องล้างอัดฉีดแล้วก็ สิได้ อัดลมเช็ครั่วครับอ่ะ เอาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คราบน้ำมันครับหนูเต็มเลยอ่ะ เอาเลย อันนี้ก็ล้างกล่องพร้อมนะครับพี่น้อง นี่เขาล้างกล่องให้สะอาดเรียบร้อยครับ ถอดออกมาล้างนี่สะอาดแน่นอนครับผม ครับหลังจาก ล้างเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปอัดลมเช็ครั่วให้ดูนะครับเดี๋ยว ตอนนี้คือช่างนี่สันนิษฐานนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นคราบรั่ว เดี๋ยวจะอัดลมเช็คตู้แอร์เพื่อความชัวร์ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับผม ครับผมตอนนี้ช่างก็อัดลมเช็ครั่วนะครับพบว่ารั่วตามดครับ นี่นะครับพี่น้อง มึงเอานี่เห็นปะ นี่ครับนี่ นี่ มันจะค่อยๆปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ นี่เขาเรียกอาการรั่วตามดครับ อาการนี่เติมยาไปอยู่ได้สามเดือนครับสองสามเดือนนี่แน่นอนเลยนี่ครับ ขอบคุณครับพี่น้องหลังจากนี้ก็จะได้ช่างก็ได้ทำการซ่อมแล้วก็ติดตั้ง ให้ชมครับ นี่ครับผม โอเคครับผม ส่วนส่วนพัดลม บ่เคยได้รื้อจักเที่ยครับนี่ ครับพี่น้อง อันนี้คือพัดลม พัดลมที่รื้อออกมาจาก ตู้แอร์ครับ นี่ครับช่องแอร์ รื้อออกมา ครับผมโอเคครับผม สำหรับคนไหนที่สนใจติดต่อได้นะครับช่างโอเคแอร์รถยนต์ครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สาม เก้า สี่ครับพร้อมให้บริการครับผมราคาเป็นกันเองราคามิตรภาพครับขอบคุณครับผม